ซงจุงกิเคลื่อนไหวไอจีครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม หลังประกาศแต่งงานมีลูก พระเอกซุปตาร์ซงจุงกิได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นภาพสวีทหวานรับแสงอาทิตย์กับน้องหมานาล่าที่ประเทศฮังการี เป็นการเคลื่อนไหวไอจีหลังประกาศแต่งงานและมีลูก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ซงจุงกิควงภรรยาของเขาเคที่ หลุยส์ พร้อมด้วยน้องนาล่า น้องหมาสุดที่รัก ทักทายแฟนๆ ย้อนไปเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า ซงจุงกิออกมายอมรับว่ากำลังคบกับสาวสวยเมืองผู้ดี ก่อนที่ภายหลังได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกหก ว่าทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันแล้ว และกำลังจะมีเบบี๋ตัวน้อยด้วยกัน